นั้นเนี่ยแอบขโมยของของฉันไปฮึบสวัสดีครับคุณครู เอ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย มีสีด้วยแฮะ สีชมพู สีม่วงแล้วก็สีฟ้า น่าจะต้องเอาไว้เพ้นอะไรบางอย่างแน่นอน ตอนนี้เราเก็บของมาก่อน วู้ฮู้เฮ้ยเฮ้ยคุณลุงฟรานซิส ต้องคอยตรวจตาให้ดีๆ1 2 1 2ฟรานซิสเป็นยังไงบ้าง เด็กชายสองมันบ้าหรือเปล่า จะให้มันอยู่ในบ้านเราไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ อุ้ยนั่นคุณครูมาแล้ว สวยแล้วไง จังหวะนี้แหละ เราค่อยๆอ้อมขึ้นไป โอ้โห ครูมองไม่เห็นแล้วเนี่ย เอ้ยเด่นแกมาทำอะไรในบ้านของฉัน แถมยังเอาเค้กฉันมาละเลงใส่ตัวฉันอีก ขอโทษนะครับครู นี่ไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมานั่งเล่นกัน กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอเด็กชายสอง วิธีการแกล้งอันแรก เราเนี่ยต้องหา magnet มาค่ะ เพื่อทำให้ขวานของคุณครูเนี่ยย้อนกลับเหมือนตอนที่เราเห็นตอนแรก ซึ่งกุญแจนั่นอะอยู่ที่คุณลุงฟรานซิส และดูเหมือนว่าเขาจะเฝ้าระวังที่นี่ไว้อย่างดี แล้วเราจะไปเอากุญแจนั้นมาจากไหนล่ะ โห เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ มีเสื้อตากเต็มไปหมดเลยเผลอๆอาจจะอยู่ในว้ายเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามผมมานะครับคุณครู ฉันจะดึงไส้แกออกมา และจากนั้นจะเอาหมวกของแกไปเผา ไม่สนเอาไม่สน ไอเด็กนี่มันเล่นลิ้นจริงๆเลย นี่ฉันก็เริ่มแปลกใจแล้วนะ คุณลุงฟรานซิสเนี่ยเดินเฝ้าไอ้เจ้าประตูนี้ตลอดเลย ไม่แน่นะว่าถ้าเกิดว่าเราไปกดปุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะทำให้คุณลุงเนี่ยเขาไปพักกลางวันก็ได้ เดินมา3 วัน 3 คืนแล้วเฮ้ยเหมือนฉันจะเห็นเด็กชายสองอยู่แถวแถวห้องนี้นะ บ้าเหรอ นี่ไม่มีอะไรสักหน่อย ผมเป็นโต๊ะไม้ครับผม เอาล่ะ เราจะแอบย่องไปดูค่ะทุกคน กระดึบกระดึบกระดึบ นี่ไงเจอแล้วอ๋อ นี่มันมีปุ่มให้เรากดอยู่นี่นา ถ้ากดปุ่มตรงนี้แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เนี่ยอากาศในบ้านนี่เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ ร้อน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 จริงๆเลยนั่นเนี่ยเมสซี่ทำไมเธอไม่เปิดแอร์ล่ะ โอ้ยแบบเนี้ยเธอคงใส่สูทผูก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ S Early Learning ที่ที่จะทำให้น้องๆเรียนภาษาอังกฤษ
ต่อไปไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวก่อนฟรานซิสฉันต้องการให้คุณหล่ออย่างนี้ตลอดไป ผมใส่กางเกงในตัวเดียวก็หล่อแล้วนะ คุณลุงเดินไปหน้าบ้านแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย โอ้ยร้อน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 จริงๆเลยนั่นเนี่ยไม่ไหวแล้ว งั้นขอเซ็กซี่หน่อยตรงนี้ละกัน โอ้ตื้อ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 โอเค อย่างนี้ก็เสร็จโจร ในเมื่อคุณลุงฟรานซิสเนี่ยเฝ้าขนาดนั้นฉันก็ต้องไปดูในกระเป๋าของคุณลุงเอาเดี๋ยว
ลุงเพิ่งถอด ชุดไปเองนะ
คุณฮะ คุณเอาคุณลุงถอดแล้วเหรอ ใส่แบบเดียวกันสองตัวเนี่ยนะโอ้โห fit firm จริงๆเลยก็คนมันรวยนะช่วยไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันขอดูหน่อยละกันในนี้มีอะไรบ้างอุ้ยมีกุญแจรถอยู่นี่นาเป็น car truck ค่ะแล้วรถของคุณลุงอุ้ยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย car truck ของคุณลุงฟรานซิสต้องหาก่อนนะว่ารถของคุณลุงอยู่ที่ไหนอาจจะอยู่หน้าบ้านหรือไม่ก็อยู่หลังบ้านก็ได้ อุ้ยนี่ไงเจอแล้วเปิดออกมาปั๊บและแล้วเราก็ได้ magnet มาเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> คุณครูเนี่ยจะต้องเลิกเล่นไอ้เจ้าโยนขวานนั่นแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดว่าเราถือกุญแจรถของคุณลุงแบบนี้แล้วก็คุณลุงจะไม่ตกใจหรอว่ากุญแจรถหายไปไหนเอาไปเก็บไว้ที่เดิมดีกว่าเดี๋ยวโดนจับได้ จากนั้นเรานะคะจะต้องทำการเอาหมวกของคุณครูมิสทีเนี่ยแล้วก็ยัด magnet อันนี้ใส่เข้าไป ว่าแต่หมวกของคุณครูเนี่ยอยู่ที่ไหนกันล่ะ เด็กชายสองไม่มีทางรู้ว่าหมวกของฉันเนี่ยอยู่ด้านบนนะ <laughs> อ๋อคุณครูรู้แล้วครับผม มองซ้ายมองขวา ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวละติดเหมือนเดิมเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณแจงอยู่หรือเปล่า โอ้ยังอยู่ปลอดภัยได้ โอ้ยเกือบไปแล้วเชียวเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าการแกล้งคุณครูเนี่ยเราต้องรอบคอบมากๆเลยนะ ปิดประตูก่อน เอาล่ะเหมือนกับว่าเราเจอของดีเข้าให้แล้วนี่ไงล่ะคือหมวกของคุณครูมิสทีเอ๊ะถ้าเราเอา magnet ใส่ลงไปแบบนี้ปั๊บ เราเนี่ยจะต้องทำให้สีสันของหมวกคุณครูเนี่ยดูน่าดึงดูดไม่งั้นคุณครูไปเล่นกีฬาปาขวานอาจจะไม่ใส่หมวกก็ได้ทุกคน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ไปเอาสเปรย์ตรงนั้นเฮ้ยนั่นแกเข้าไปในห้องเวิร์กช็อปของฉันอย่างนั้นเหรอฮะเด็กชายสองใช่แล้วครับคุณครูคือผมเนี่ยอยากจะทำหมวกสวยๆให้คุณครูนะครับเห็นมันมีหมวกเก่าๆกึกๆอยู่ในนั้นแต่ไม่มีสีสันสวยงามเลยเอาสีอะไรดีล่ะสีชมพูหรือว่าสีม่วงฉันว่าคุณครูเนี่ยน่าจะชอบสีม่วงเป็นพิเศษนะ เอาสีม่วงมา และจากนั้นวิ่งสวนไปเลยวิ่งสวนไปเลยครับผมเอ้ย แกนี่มันกล้าทำอะไรกับฉันแบบนี้ ปิดแล้วจ้า ปั๊บ พ่นสีลงไปฟืบ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยขอให้คุณครูมีความสุขกับการปาขวานนะครับ เอาล่ะใส่หมวก มาถึงวิชามิสทีปาขวานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันบอกให้แกเอาแม็กแต่ไปเก็บแล้วไม่ใช่เหรอฮะโอ้ยฉันเอาไปเก็บแล้วนะเก็บในรถด้วยอ่ะว้ายเฮ้ยสวยแล้วตายตายตายถอดหมวกก่อนโอ้ยไม่ทันการแล้วมิสทีทำไมเหรอโอ้โหหัวเธอเนี่ยสุดแหว่งเลย ฮะกีฬาต่อไปที่ฉันชื่นชอบกีฬาขี่ม้าโอ้ตัวนี้ซื้อมาตั้งแพงไอ้ยโอ้ยเฮ้ยนี่เดินไปเลยลูกรักเดินไปเลยเฮ้ยทำไมมันไม่เชื่อฟังมันไม่เชื่อฟังเพราะว่าเธอขี่ม้าไม่เป็นยังไงล่ะอ้าวอันนี้โบชัวไปเรียน ก็มันแพงนี่นา คอยดูเถอะนะฉันจะต้องขี่ม้าได้ให้ได้ถ้าขี่ไม่ได้แล้วก็ฉันฆ่ามันเอาไปทำเป็นสเต็กให้เข็ดเลย โอ้ยอะไรมันจะโหดขนาดนั้นหมาน้อยแสนจะน่ารัก คุณครูคิดว่าจะทำแบบนั้นกับหมาผู้น่าสงสารได้จริงๆอย่างนั้นเหรอไม่ได้การแล้วเราต้องช่วยหมาตัวนั้น
ไม่ใช่เป็นม้า
เขาบอกว่าเราสามารถที่จะหาเจ้ามดคันไฟนะคะมาใส่ในรองเท้าของคุณครูได้ จริงเหรอเนี่ย หน้าที่34มดคันไฟมีพิษร้ายอาจทำให้เท้าบวมก็อาจจะทำให้เกิดอาการช็อกตายได้โอ้ยเป็นมดที่อันตรายอันตรายแถวบ้านฉันก็มีอยู่รังหนึ่งอยู่นี่ดาวต้องรีบบอกฟรานซิสให้ไปกำจัดแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราต้องตามหาก่อนนะคะว่าไอ้เจ้ามดคันไฟนั่นมันอยู่ที่ไหนแถวแถวนี้อย่างนั้นเหรออาจจะอยู่แถวข้างๆบ้านหรือไม่ก็อาจจะอยู่แถวแถวสระว่ายน้ำเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนั้นมีไม้อยู่แล้วก็มีขวานจามอยู่ตรงนั้นด้วยหมายความว่าคุณครูเนี่ยเลิกเล่นกีฬาปาขวานไปตลอดชีวิตแล้วแน่ๆเราต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนรอเจ้ามดคันไฟก่อนแต่ก่อนอื่นก็ต้องนี่นะอ๋อโอ้ยแกนะแกทำอะไรนะฮะเด็กชายสอง เล็บเท้าฉันฉีกไปหมดแล้วนอกจากเล็บเท้าฉีกด้วยคุณครูเอานี่ไปเถอะครับอะไร เอาเจ้าเอาเจ้าโอ้ยอากาศไม่ค่อยดีนะเอาเจ้าเอาเจ้ากลับมาเดี๋ยวนี้นะเอาเจ้าเอาเจ้า ผมบอกเลยนะว่าผมอะไปซื้อน้ำยาฮัตชิวนี่มาจากร้านสะดวกซื้อนะครับคุณครูทำมาจากพริกไทยดำคุณภาพเยี่ยมเลย เข้าไปในครัวแล้วนะคะ เราจะเห็นขวดใสๆอันนี้เนี่ยน่าจะพอที่จะเก็บเจ้ามดคันไฟได้อยู่แต่เรายังขาดของอย่างหนึ่งนั่นก็คือของล่อมดอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้เอ๊ะเค้กก็อาจจะใช้ได้อยู่นะ หิวน้ำจริงๆเลยนะ อยากกินกาแฟร้อนๆไว้ นี่นะคุณครูโอ้โหปาเข้าไปเต็มๆเว้ย แกเฮ้ยดีนะที่ฉันคว้าตัวแกทันไอเด็กชายสอง <laughs> โอ้โห กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้คุณครูยังไม่ล้างเค้กที่เราปาใส่ออกจากหน้าเลย <laughs> สงสัยจะชอบแบบแฟชั่นหน้าลอย แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องซับมันเลยแม้แต่น้อย ขาวใสไร้ริ้วรอยสุดๆมองซ้ายมองขวา คุณครูไม่อยู่แล้ว ของหวานๆที่เราต้องการ อยู่บนโต๊ะนี่พอดีเลย เป็นน้ำตาลก้อนสูตรพิเศษ ซึ่งทำมาจากน้ำตาลอ้อยเอ้ย อุ้ยกว่าจะเช็ดออกหมด เด็กชายสองนะแก แกกล้าทำกับฉันแบบนี้ ฉันจะหักคะแนนแกให้เข็ดเลย ดูมดพวกนี้สิ เดินเรียงหน้ากันเป็นกระดานเลย มดพันธุ์ร้ายแรงที่ในหนังสือเขียนว่าแค่กัดเพียงแค่นิดเดียวก็ปวดไปทั้งวันเลยนะเนี่ย งั้นจับเข้ามาในขวดก่อน ว้าว น้ำตาลสูตรธรรมชาติ กินกันให้อิ่มๆเลยนะลูกๆ เดี๋ยวพ่อเนี่ยจะพาไปแกล้งคุณครูมิสทีกัน แป้งอ่ะโดนจับมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ แป้งก็เลยต้องเปลี่ยนสีชุด ซึ่งคุณครูเนี่ยใน part นี้ของแป้งเนี่ยจะใส่เป็นชุดสีแดงค่ะ ทุกคนต้องคอยดูตรง movie ตอนแรกด้วยนะว่า คุณครูใส่ชุดอะไรแล้วรองเท้าที่มัน match กันเนี่ยสีอะไร ปั๊บ อยู่ไปได้รองเท้า ว้าวเจอแล้ว มีรองเท้าสีดำรองเท้าสีม่วงแล้วก็รองเท้าสีแดง เอาสีแดงแล้วกันแรงกว่า3 เท่า ไปเลยน้องมดโอ้โหใส่ไปเยอะหรือเปล่าเนี่ย ทำไมวันนี้มาเฮ้ยฟรานซิสมีอะไรอยู่ในรองเท้าฉันว้า อยากให้เดินไปข้างหน้าแล้วครับเจ้านายไม่ใช่เดี๋ยวก่อนฉันแค่มีอะไรอยู่ในเท้าแล้วฉันรู้สึกว้ายโอ๊ยไม่ทีทำอะไรผมเนี่ย <laughs> ลุงฟรานซิสเนี่ยปลิวไปเลยค่ะทุกคน บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่แกล้งแค่ในเกมเท่านั้นนะห้ามเอาไปใช้ในชีวิตจริงเด็ดขาดเพราะว่ามันอันตรายมากๆเลยนะคะในแต่ละวิธีแกล้งเอาเป็นว่าเพื่อนๆล่ะคะชอบกันหรือเปล่าสำหรับเกม Scary Teacher 3D ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แป้งด้วยนะคะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ชืบ